เดือนธันวาคมวันที่ 11 ปี 1994 พี่ชายของผมอีธาน ได้หายตัวไปเป็นเวลา 24 ชั่วโมง เขาไปปีนเขาใกล้ๆภูเขาแดง แล้วเขาก็ควรที่จะกลับบ้านแล้วตั้งแต่เมื่อวาน ผมไปที่สถานีตำรวจในท้องที่ พวกเขาบอกว่ายังไม่มีทรัพยากรที่จะออกค้นหาในตอนนี้ ผมก็เลยตัดสินใจออกมา จัดการด้วยมือของตัวเองประมาณนี้แหละมั้งเอาละครับสวัสดีทุกคนนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Missing Hiker นะครับ <coughs> เอาละครับตอนนี้ผมก็กำลังขับรถออกไป ในถนนที่มืดมิดมากๆพร้อมกับเสียงมอเตอร์ไซค์เวนมอเตอร์ไซค์เฮ้ยสภาพด้านข้างก็มืดสนิทเลยนะเป็นแค่รถจากแค่ไฟจากหน้ารถของเรา ซึ่งตอนนี้ก็ น่าจะออกตามหาพี่นะครับแจ้งตำรวจแม่งบอกไม่มีทรัพยากรที่จะออกไปค้นหา ก็เลยทำให้เราต้องลงมือเองนะครับแม่พี่ชายของเราอีธานรอฉันก่อนนะอีธานฉันจะไปหานายเดี๋ยวนี้แหละฉันจะไปช่วยนายเดี๋ยวนี้แหละเหมือนจะเจอแสงไฟอยู่ข้างหน้าเรา มีรถผ่านมาอ๋อโอเค <laughs> เกือบชนแล้วเมื่อกี้และดูเหมือนว่าด้านขวาเราจะมี เป็น อาคารอะไรสักอย่างหนึ่งนะ แวะได้ไหม ฉันควรที่จะจอดที่ปั๊มน้ำมันตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ถามว่าเห็นนักปีนเขาหรือเปล่า ไม่รู้แปลไม่ทันนะครับ นะฮะ มีไฟฉายกดตัว F นะครับ สวัสดีครับผมวันนี้จะมาซื้อของสักหน่อยนะครับพอดีว่าจะไปตามหาพี่ชายนะครับ กด E เพื่อคุย ให้ช่วยอะไรครับท่าน ผมกำลังตามหาพี่ชายอยู่นะเขาไปปีนเขาอยู่ แถวๆเนี้ยเขาควรที่จะกลับบ้านตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่ว่าคุณเห็นเขาหรือเปล่า แล้วพี่ของคุณเป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไงล่ะครับเขามีผมสีน้ำตาลที่ ยาวแล้วก็มีกระเป๋าสีเขียวขอคิดแป๊บหนึ่งนะครับ ใช่ คิดว่าเห็นนะเข้ามาที่นี่แล้วก็ซื้อของเล็กๆน้อยๆอ่ะน้ำแล้วก็ขนม คุณกำลังหาใครอยู่เหรอคุณบอกตำรวจหรือยังเนี่ย ใช่ ผมบอกแล้วแต่พวกเขาบอกว่า ตำรวจจะไม่มีทรัพยากรที่จะออกค้นหาในตอนนี้ เขาบอกว่าจะเริ่มค้นหาก็ต่อเมื่อมีการหายไป มากกว่า 48 ชั่วโมงนะครับมันไม่ใช่ครั้งแรกที่มีคนหายไปในพื้นที่แถวนี้หรอกนะ แล้วก็เหมือนกับว่าจะมีคนแบบหายไปเมื่อเร็วๆนี้ใช่ไหมแต่ว่าอะไรไม่รู้นะผู้คนต่างพูดกัน เยอะมาก ผมได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับ เสียงร้องแปลกประหลาด แล้วก็มีเสียงประหลาดที่ออกมาจากป่า คุณก็ต้องระมัดระวังเอาไว้ด้วยนะ โดยเฉพาะเข้าไป ที่ป่าในตอนกลางคืนเนี่ย อยู่ที่หลังปั๊มน้ำมันมีทางที่จะพาไปที่ ภูเขา ระวังตัวนะครับ เพราะว่าเป็นพื้นที่ป่าที่อันตราย โอเค ขอบคุณมาก ดูแลตัวเองนะครับผม take care โอเค แบบว่าพี่เราก็มาซื้อของ ที่ร้านนี้ด้วยนะครับ 2-3 อย่าง สวัสดีครับ ใครวะเนี่ย What do you want ต้องการอะไรฮะผมกำลังตามหาพี่ชายอยู่เขาหายไป ตอนที่ไปปีนเขาในที่แถวๆนี้ พอแต่นั่นไม่ใช่ธุระของผม แล้วก็ไม่ใช่ว่าคุณอยู่จะเดินเข้าไปหา คนอื่นแบบนี้เหรอ คุณหมายความว่ายังไงเหรอ เฮ้ยฟังนะเพื่อน ฉันไปทำงานสายแล้ว ฉันจะหยิบเบียร์แล้วก็ขนมกลับ แล้วก็ขับรถกลับบ้าน ฉันไม่มีอารมณ์จะมาคุยกับใครเลยตอนนี้ เข้าใจแล้ว ขอโทษที่รบกวนนะ โอเค รบกวนนะ แม่งปลดล็อก achievement ด้วย หยิบของไปได้ไหม ถ้าไม่ว่าอะไรผมขอหยิบของไปนะครับ โล่งเลยไอติมไม่มีสักอัน โอเคครับ แล้ว เราต้องไปไหนต่อวะเนี่ย มีรถจอดอยู่หลายคันนะ แต่คนเห็นอยู่แค่2คน น่าจะกลับไปที่รถหรือเปล่า อู้ รถเราก็สวยนะเนี่ยนะ เหมือน BMW เลยกระจังหน้า แค่ไม่มีสัญลักษณ์ อ๋อ ใช่มันมี ทางข้างหลังปั๊มน้ำมันนะครับ นี่ตรงนี้ มันจะเป็นทางที่พาเราไปที่ภูเขานะ โอเคบ้านแล้วก็ไปนะ ไม่รู้ว่ามีของอะไรบ้าง อยู่ดีๆก็จะเดินไปซะงั้น มาพร้อมกับไฟฉายคู่ใจ1อันนะครับ และในขณะนี้ผมก็ได้เดินทางเข้ามาที่ ป่าแล้วนะครับ สักเล็กน้อย เป็นทาง ที่จะนำพาผมไปที่ภูเขานะครับ ไอ้คนขายของเนี่ยเขาบอกว่าให้เราเนี่ย stay on the road ใช่ไหม พยายามเดินบนทางนะครับ อย่าออกนอกทาง เพราะว่า มันมีอันตรายนะครับผม ผมสงสัยอยู่อย่างหนึ่งว่าคือมึงไม่มีพ่อไม่มีแม่เหรอฮะ ทำไมไม่ชวนเขามาด้วย ทำไมมึงต้องมาคนเดียว ไม่เข้าใจเลย เฮ้ย อันตรายนะเนี่ย เฮ้ย เจอแสงไฟว่ะ ใครมาตั้ง เต็นท์ไว้แถวนี้ปะ ดูดิ เหมือนกับว่าจะเป็นเต็นท์ของพี่เรานะครับ ใช่ไหม เปิดได้ปะ เปิดไม่ได้ โอ้ยเฮีย ไอชิบหายเฮ้ยกูตกใจบทไอ้เหี้ยเค โว้โว้ มึงเป็นใครเนี่ยมึงทำกูจนขี้จะระเบิดออกจากตูดอ้าวไอ้ไฟมึงอะทำกูตกใจ กูทำให้มึงตกใจเนี่ยนะกูเกือบหัวใจวายตายเพราะมึงเนี่ย ต้องการอะไรไม่ใช่อะไรวะคลิปปี้อะไรวะ ไม่ฉันไม่ใช่ ฉันมาตามหาพี่ชายเขาหายไป เห็นเขาหรือเปล่า Nope ไม่เห็นใครเลยทั้งนั้น เดี๋ยวก่อนนายไม่รู้แม้แต่ว่ารูปร่างเขาเป็นยังไงเลยนะ ฟังนะเพื่อนฉันก็เป็นแค่คนคนหนึ่งที่อยากจะมา เดินเขาแล้วก็นอนอยู่ในเต็นท์ ที่อุ่นๆ ที่หนาวเยือกแข็งใช่ไหมอะไรสักอย่างหนึ่งไม่รู้ วันนี้กูยังไม่เห็นใครเลยสักคน โอเคกูเข้าใจแล้วนายจะเดินเข้าไปในป่าลึกๆกว่านี้เหรอใช่ฉันจะค้นหาพื้นที่รอบๆดู ฉันบอกว่าฉันจะเจอพี่ชายของฉัน หรือไม่ก็เจอร่องรอยของเขาอะไรวะ I had my tent a bit up north และฉันก็ได้ยินเสียงแปลกประหลาดออกมาจากป่าด้วยมันเหมือนจะเป็นเสียงเด็กร้องไห้แต่ฉันไม่เห็นอะไรเลย มันทำให้ฉันกลัวชิบหายเลยแหละมันอาจจะเป็นคริปติดคริปติดคืออะไรวะคืออะไรนะ ฟังนะ Do you carry คืออะไรวะ carry นายหมายความว่ายังไงเนี่ยบางอย่างที่ปกป้องเหรออะไรวะ หมายถึงปืนเหรอไม่ฉันไม่มีงั้นนายก็ไม่ควรที่จะอยู่นี่มันอันตรายเกินไปที่จะเดินเข้าไปในป่าลึกในค่ำคืนในช่วงกลางคืนแต่ฉันจะไม่ห้ามนายหรอกนะ แต่ฉันจะนอนแล้วตอนนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอย่าเดินเข้ามาอะไรวะอย่ามาแบบมา jump scare ที่เต็นท์ในป่าตอนกลางคืนอีกครั้งอีกรอบอีกตลอดไปเกือบจะยิงนายแล้วเมื่อกี้ ดีใจที่ไม่ทำอย่างนั้นนะฉันก็ด้วยนะขอให้โชคดีในการค้นหานะ โอเค เฮ้ยไอ้ฝ่ายเอ้ยแม่งอยู่ที่ก็โผล่มาไอ้คนเมื่อกี้เนี่ยเหมือนจะแนะนำให้เราพกปืนหรือเปล่า เพื่อป้องกันตัวเองซึ่งคือผมก็ไม่รู้เรื่องอ่ะคือแปลแบบ มั่วๆนะครับแปลตามความเข้าใจไม่รู้ผิดถูกอะไรยังไงนะมีใครตามมาปะเนี่ย คือความน่ากลัวอย่างหนึ่งก็คือว่า ไอ้ความมืด รอบๆแสงไฟวงกลมเนี่ย แม่งจะมีตัวอะไรโผล่มาตอนไหนไม่รู้อ่ะ เหมือนอย่างเมื่อกี้ที่แม่งโผล่มาจากเต็นท์น่ะป่ามันก็ไม่ได้เป็นป่าสูงอะไรมากอ่ะมันก็ยังเป็นป่าที่ ยังเห็นท้องฟ้าแบบชัดเจนอยู่นะ แต่ว่ามีตัวเชี่ยอะไรออกมาปะเนี่ย แถวนี้อะไรเนี่ยตอนนี้อากาศเย็นมากๆเลย ฉันต้อง กางเต็นท์แล้ว โอเคกางเต็นท์ จะทำยังไงอ่ะข้างทางตรงนี้ใช่ไหม โอเคกางเลยเพื่อน ทำยังไงวะ แล้วมันกางอ๋อโอเค ต้องเดินมาให้ถูกจุด โอ้มือแข็งไปหมดเลย กางเต็นท์ก็ยากนะเนี่ยโอเคเรียบร้อยว่ะ Enter the tent เข้าไปเลย ผีเต็นท์ หนาวมาก แล้วก็ ง่วงค่อยๆง่วงนอนเหรอ ค่อยๆหลับลงไปใช่ไหม ฉันคิดว่าฉันได้ยินเสียงใครบางคนร้องนะ ไม่รู้ว่าใช่เรื่องจริงหรือว่าคิดไปเอง ฉันต้องไปดู อาจจะเป็นเสียงร้องของพี่ชายของฉันก็ได้ เออ เสียงร้องพี่ชายไปเลย ฮึบ มีแสง จากในป่าลึกนะ ตรงโน้นเหรอ ตรงโน้นแน่ๆ อ้าวชัดเจน วิ่งสิครับ รออะไร เฮ้ย แต่ว่าเขาบอกว่าให้เราเดิน อยู่ในที่ทางไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่ให้เราเดิน ลัดป่าอย่างนี้นะเพื่อน เอ้ย มันอันตรายนะเนี่ยนะ แต่ว่ามันไม่มีทางให้เราแล้วอะ แล้วก็ดูเหมือนว่าจะไม่มีแสงไฟใช่ไหม ยังมีอยู่ ยังมีแต่ว่าเดินเข้ามาในป่าเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมันจะเป็นแสงไฟแบบ กองใหญ่มาก ใครจุดรอบกองไฟลูกเสือปะ มีกิจกรรมเข้าค่ายลูกเสือแน่ๆเลย อย่ามีตัวอะไรก็พอนะ เฮ้ย มันจะเป็นกระท่อมนะทุกคน ช็อตนี้ เฮ้ย เดี๋ยว ไฟฉาย อย่าเพิ่งหมดนะ ปิดไฟได้แล้วเนาะ โอเค ปิดไฟแล้วกันทั้งนั้นน่ะ มันจะมาเจอกระท่อมนะครับ แสงไฟค่อนข้างกว้างเลย อะไรเนี่ย ที่เป็นกระเป๋าของพี่ชายของฉันนี่ เขาต้องอยู่นี่แน่ๆเลย แปลกจัง กระเป๋าไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรในนี้สักอย่าง ปลดล็อกว่ะ โอเค แล้วหยิบมาไม่ได้เหรอเพื่อน ที่นี่คือที่ไหนครับ มีใครอยู่ข้างในก็โปรดส่งเสียงออกมาด้วยนะครับ ไม่งั้นแล้วก็ ผมจะทำการแหกปากณบัดนี้ E to enter เอาละมึงเอ้ย อ่ะกูปิด ไม่ใช่ เราต้องเข้าไป ฮัลโหล พี่ครับ โอ้โห แล้วมืดชิบหาย มีใครอยู่นี่หรือเปล่า เหมือนจะไม่มีใครนะ ในบ้านค่อนข้างโล่ง มีในตู้ปะเนี่ย ผมรู้สึกไม่ปลอดภัย ปิดประตูก่อน มีกล้อง เชี่ยอะไรเนี่ย มีคนถ่ายรูปภาพเต็นท์ของฉัน และรถของฉัน ชิบหายแล้ว ใครมาถ่ายรูปข้าพเจ้า มีอะไรวะเนี่ย โอ้เรามีเลือดนะ เครื่องปั่นไฟ โอ้โห มืดเกิน ดูดิ โดนจ้ำอ่ะ ผมบอกเลย มีอะไรให้ interact อีกปะเนี่ย ทีวี เปิดได้ไหม เปิดไม่ได้ โอ้ยเนี่ย และร่างของคุณก็ไม่ถูกค้นพบอีกเลย อ้าว สรุปคือกูตาย ก็ถือว่าได้มาทำให้เลือดของเรานั้นสูบฉีดไปเลี้ยงหัวใจ ไปเลี้ยงร่างกายได้แบบว่าคล่องขึ้นนะทุกคน ก็เป็นว่าสำหรับ Missing Hiker นะครับก็ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในเกมหน้า ก็ฝากทุกคนติดตามไปด้วยกันนะครับ โอเคสำหรับวันนี้แค่นัสลีปขอลาไปก่อน สวัสดีครับผม